เดินทางจากไทยเข้านอร์เวย์ได้ไหม เดือนมกราคม 65 แล้วเราต้องรู้อะไรบ้าง ทุกลิงก์ในวิดีโอนี้จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ เอาแบบดูง่ายที่สุดเลยก็คือเว็บไซต์ของ European Union อันนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราได้ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว คือ fully vaccinate แล้วเนี่ยแหละ เราก็ไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเข้านอร์เวย์แต่ต้องมีการลงทะเบียนที่เว็บไซต์ Entry Norway นี้นะครับ ก็คือจิ้มตรงลิงก์นี้ได้เลย คือการเข้านอร์เวย์ตอนนี้ง่ายมากๆแล้วนี่ไง ก็คือเนี่ยนักเดินทางที่ fully vaccinate แล้ว หรือฟื้นตัวจากโควิดในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็มีเอกสารยืนยันนะครับ ก็คือพวกใบรับรองฉีดวัคซีนต่างๆ หรือใบรับรองแพทย์ แล้วก็ตามไฮไลท์ไม่ต้องเตรียมหลักฐานการตรวจโควิดที่เป็นลบในการเข้านอร์เวย์ ถ้าเราฉีดวัคซีนครบแล้ว อันนี้ออฟขอไม่ได้พูดถึงคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ เพราะเชื่อว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ได้ฉีดวัคซีนครบแล้ว คำว่าฉีดวัคซีนครบก็คือทุกยี่ห้อ 2 เข็มหรือ 1 เข็มถ้าเป็นจอห์นสัน แล้วก็เพื่อเป็นการ confirm นะครับ ก็ตรงนี้เป็นส่วนคำถามที่ว่าฉันเดินทางมาจากประเทศที่อยู่นอกยุโรป แล้วก็ฉันได้ฉีดวัคซีนครบ หรือว่าได้ฟื้นตัวจากโควิดในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา แล้วยังไงต่อ ก็คือคุณจะต้องเช็คว่าคุณมีเอกสารการฉีดวัคซีนที่ถูกต้องไหมในการจะเข้านอร์เวย์ ก็เดี๋ยวจะมีอยู่ข้างล่าง ก็สรุปก่อนนะครับว่าใบรับรองฉีดวัคซีนของไทยตอนนี้เนี่ยได้รับการยอมรับแล้วจากทาง EU นะครับ ฉะนั้นใบรับรองฉีดวัคซีนของไทยที่ได้จากหมอพร้อมนะครับ ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานการเข้านอร์เวย์ได้ เอาตรงนี้ก่อนนะครับ คุณจะถูกตัดสินว่าเหมือนคนไม่ได้ฉีดวัคซีนทันที ถ้าคุณไม่สามารถเตรียมหลักฐานการฉีดวัคซีนที่ถูกต้องได้ ถ้ามาดูตรงหัวข้อนี้นะครับ ก็คือใบรับรองฉีดวัคซีนที่ถูกต้อง ซึ่งเขานับแค่ 3 อย่าง ใบฉีดวัคซีนของนอร์เวย์เอง หรือใบฉีดวัคซีน EU Digital COVID Certificate หรือใบฉีดวัคซีนของ UK อะแล้วไหนไม่เห็นมี Thailand ก็คือข่าวที่ออฟเคยพูดไปว่า ตอนนี้ EU ได้รับรองใบฉีดวัคซีนของไทย เทียบเท่ากับ EU COVID Certificate แล้ว ก็คือตรงนี้ที่ออฟบอกว่าตอนนี้ EU ได้รับรองใบฉีดวัคซีนของไทยแล้วก็คือจากลิงก์นี้นะครับ ข่าวที่ออฟเคยพูดไปแล้วก็คือค้นหาคำว่า Thailand เนี่ยแหละอ่านตรงนี้คำว่า Thailand อยู่ตรงนี้ ก็คือเขาเรียกว่าใบรับรองฉีดวัคซีนของไทยจากหมอพร้อม ก็เทียบเท่ากับของ EU แล้ว ก็คือน่าจะเป็นอันที่เราดาวน์โหลดจากหมอพร้อมมานั่นแหละ แต่ก็แน่นอนว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ทีนี้คือเรายังไม่เคยใช้ใบฉีดวัคซีนของไทยก็เลยอยากให้เพื่อนๆที่เข้านอร์เวย์แล้วเนี่ยใช้ใบฉีดวัคซีนกันแบบไหน ก็ช่วยมาเล่าให้ฟังกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้วัคซีนที่นอร์เวย์เขายอมรับนะครับ ก็จะมีนี่แหละไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกาก็ของไทยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็จอห์นสันโควิชิลด์ซีโนแวค ว่ะไม่มีซีโนฟาร์มแฮะ ฉะนั้นฉีดซีโนฟาร์มไม่ได้นะครับ ก็ได้ แอสตรากับซีโนแวคแล้วก็ไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสัน แล้วก็อันนี้คือท่อนสำคัญเลยนะครับต้องจำไว้ให้ดีอันนี้เขามีการยกเว้นให้ ก็คือไม่ต้องตรวจตอนขาเข้า และก็ไม่ต้องกักตัวถ้าคุณได้ฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้ว ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าคุณไม่ต้องโชว์ผลตรวจโควิด ก่อนเข้าซึ่งตรงนี้พูดไปแล้ว ที่เดินทางจากไทยแล้วต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางไปนอร์เวย์ไหมไม่ต้องตรงนี้เขาบอกแล้วแล้วก็ไม่ต้อง กักตัวถ้าคุณได้ฉีดวัคซีนครบหรือได้ฟื้นตัวจากโควิดในช่วง6เดือนที่ผ่านมาซึ่งต้องมีใบรับรอง แต่ทีนี้ตามท่อนนี้ก็คือเราจะต้องมีการตรวจ โควิดหลังจากที่เราเดินทางเข้านอร์เวย์นะครับก็คือนี่ไง everyone นะครับทุกคนก็จะต้องได้รับการร้องขอให้ตรวจโควิดตอนที่เข้านอร์เวย์ ก็คิดว่าน่าจะมีตรวจที่สนามบินนะครับแล้วก็ลิงก์นี้ก็คือที่บอกว่ากรอกแบบฟอร์มออนไลน์นะครับก่อนเข้านอร์เวย์นะครับฉะนั้นเดี๋ยวขอสรุปอีกทีหนึ่ง ก็คือสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับก่อนเดินทางเข้านอร์เวย์ก็ไม่ต้องตรวจโควิด แต่ว่าจะมีการตรวจ ต้องตรวจหลังจากที่เดินทางเข้านอร์เวย์แล้วซึ่งเดาว่าน่าจะเป็นที่สนามบิน แล้วก็กรอกฟอร์มออนไลน์นี้ก่อนเดินทางนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกักตัวถ้าเราฉีดวัคซีนครบแล้วแต่ถ้าเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดไม่ครบเราก็เข้าได้วงเล็บเฉพาะเยี่ยมเยียนเพราะว่ามีการกักตัวด้วยฉะนั้นท่องเที่ยวไม่คุ้มอยู่แล้วถ้าต้องไปกักตัวก็คือถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็เข้าได้ก็คือตรวจโควิดก่อนเดินทาง72ชั่วโมงก่อนเข้าแล้วก็พอเดินทางถึงก็ตรวจโควิดอีกที่สนามบินเดาเอาแล้วก็ไปกักตัวที่บ้าน10วัน โอเคครับสรุปว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางแล้วก็ไม่ต้องกักตัวนะครับ แล้วก็ใบรับรองฉีดวัคซีนของไทยก็คือใช้ได้แล้วในตอนนี้ที่จะเข้านอร์เวย์ ครับก็อยากให้เพื่อนๆที่เดินทางเข้านอร์เวย์นะครับขั้นตอนทำอะไรกันยังไงบ้างนะครับเดินทางเข้าแล้วเป็นยังไงก็ช่วยเล่าให้ฟังที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับแล้วก็คนที่กำลังจะเดินทางก็ลองดูคอมเมนต์ว่าเขาว่ายังไงกันบ้างวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ